ธรรมะสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Seven Magic Mountain นะครับ หินสีสี มีอยู่เจ็ดสี วันนี้ คนก็เยอะมากนะครับ มาเที่ยว เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ นะ คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ เราก็พาท่านผู้ชม มาเที่ยว ดูหินนะครับ มีอยู่ เจ็ดสี เราก็มาถ่าย บรรยากาศสดๆให้ เพื่อนๆได้เห็นนะครับ วันนี้เรามากับ เจ้าถิ่นนะครับ มีทหาร อเมริกัน นะคอยเป็นผู้อารักขา ในการเดินทาง มาชม หินเจ็ดสี มณีเจ็ดแสง ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกพอดี เลยมีโอกาส มาถ่าย ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็บอกว่า อัศจรรย์ไหมครับ เพราะว่าเอาหินมาตั้ง แล้ว ตั้งยังไงให้มันอยู่ไม่ให้ร่วงครับ อันนี้เป็น ข้อสงสัย และก็เป็นการบ้านให้เราได้ คิด พิจารณา ว่ามันตั้งอยู่ได้ยังไง ถึงว่าตอนตั้งเขาจะเอาเครนมายกก็ตาม แต่ก็ มันอยู่ได้ยังไง นี่คือ สิ่งสำคัญนะครับ วันนี้คนเยอะมาก มาถ่ายให้เพื่อนๆเห็น วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนก็จะมา ชม เยอะมาก หลังจากพระอาทิตย์ตกชมหินสี เจ็ดสีแล้ว ไม่มีเจ็ดแสงแล้ว ช่วงกลางคืนก็ไปชมไฟแสงสีเสียง อยู่ที่ดาวเทา นี่นะครับ เราจะพา ท่านผู้ชม มาดู บรรยากาศ หินสี นี่นะครับ สวยงามมาก คนเยอะ คนก็จะมาถ่ายภาพ นี่ สวยงาม นี่ สวยงามนะครับ ถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้เห็น อันนี้ครับ พระอาทิตย์ตกพอดี นี่นะครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อืม ก็จะมีคนมาถ่ายรูปนะครับ โอ้โห หลายคนเยอะมาก ตอนนี้เราก็ถ่ายบรรยากาศสดๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนนะครับ อืม